Wash my mouth out with soap.
สวัสดีครับพบกับช่อง NongNat gaming นะครับจะมาเล่นเกม Roblox Map Grow a Garden นะครับ เย้ ก็เกมนี้นะทุกคนโอ้โหยเมื่อวานนะทุกคนตอนสามทุ่มโอ้ย update นี่คนเล่นสองล้าน บ้าไปแล้วโหทุกคนเกมนี้นี่อื้อหือกำลังเป็นกระแสเลยนะ เราก็มาเล่นเลยนะ ว่ามันจะสนุกอย่างที่เขาแบบว่ากันหรือเปล่านะ ก็อืมแขกรับเชิญในวันนี้เนาะก็คนดีคนเดิมเลย คนนั้นก็คือ
โลโก้ภูมิภูมิ
ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะคนเป็นอีเวนต์อีเวนต์ใหม่เนาะใช่ไหมครับ
แน่นอน อีเวนต์ใหม่ update ใหม่ คนเล่นแบบโหดอะอันดับหนึ่งแล้วมั้งเมื่อวานอะ
โอ้เมื่อวานนี้
ไม่เห็นหัว Blox Fruits เลยอะ Blox Fruits หลบไป Blox Fruits หลบไปเด้นเลียวหลบไปอย่างเงี้ยเออ
โอ้โหยนี่
หลบไปหลบไป
โอ้โหเกมนี้นี่คือ
เออ
มาแรงมากเลยเนาะอืมสำหรับเกมนี้ทุกคน เอ่อแม็กโอเคได้ทำการอัดแล้วนะ ก็สามารถไปดูได้นะทุกคน
ไปดูได้ อี พี สองโอ้โหคุณอุตส่าห์ตั้งใจดัดไม่ดูนะโอ้โหเสียใจเสียใจบอกไว้ก่อน
<laughs> ก็ผมก็ไปแอบมาเล่นบ้างแล้วนะ นี่ ก็เป็นประมาณนี้เลย
โอ้โหสวนอย่างอย่างใหญ่อะจริง
อืม ก็เดี๋ยวเราไปแวะชมฟาร์มแม็กโอเคหน่อยดีกว่าว่าแบบเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขารีวิวดีกว่าว่าแบบมีต้นอะไรบ้างเนาะอืม
อืม นี่มีต้นสตรอเบอรี่แอปเปิลอันนี้
อ่า
tomato
อือฮึ
มีบลูเบอร์รี่ด้วยไงเป็นไง
บลูเบอร์รี่นะ
มีต้นพริกนี่องุ่นมีมีด้วยอันนี้ก็ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่
ต้นพริก อ่าฮะ ราสเบอร์รี่เนาะ เออ
มีข้าวโพด mango นี่ mango ทุเรียนนี่มีทุเรียนด้วยนี่
อื
เอ
ม
อมีกระบองเพชรนี่มะเขือมะเขือ
มะเขือ
นี่มี mango เอ้ยไม่ใช่ dragon fruit เอ้ยเฮ้ยเอ้ยถูกแล้ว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 เออ
เอ้ย อ๋อ dragon นะ ส่วนของ Max OK ก็มีประมาณนี้เนาะ ดูเหมือนว่าเขาจะ update เป็นอันนี้มาเนาะ เป็นนี่นี่นี่ต้นคาคาเข้าคาโคเหรอทุกคนมันอ่านว่าคาโคหรือโคโคโก้นะ แต่ผมจะเรียกว่าคาโคแล้วกันเนาะ ดูเหมือนว่าต้นมะม่วงขายนะก็ซื้อไป ผมมีตังค์อยู่หกสิบสองล้านอะตอนเนี้ย
โคตรรวยบอกเลย
ก็เมื่อคืนนะทุกคนผมได้ไปทำการ เอ เอฟ เค นะทุกคน แล้วผมก็ได้มา นี่เป็นเมล็ดโคโค่นะทุกคน ได้มาสองเมล็ด นี่ เดี๋ยวจะมาทำการปลูกนะทุกคน แล้วก็มาดูลักษณะนะว่า มันเป็นยังไงเนาะ อืม แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเป็น คืนนี้เลยนะ เป็นลูน่าเนาะ อืม อีเวนต์อีกยี่สิบหกนาที เดี๋ยวจะ เดี๋ยวมาจะกลางคืนเนาะ แล้วก็มาปลูกต้นนี้ก่อนเลยดีกว่า โคโค่เนาะ อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะปลูกเป็นตรงนี้ ชุบกับตรงนี้นะ สองต้น จะปลูกอีกอันหนึ่งตรงนี้ โอเค แล้วก็รดน้ำ ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ อ่า นี่นี่นี่เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว หูย อือหือ นี่ เรียบร้อย โตแล้ว ต้นคาโค่ของเรา ก็ได้ทำการโตแล้วนะทุกคน นี่ ชุบ หูย หูย นี่เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม็กมาดูดีกว่าว่าแบบ เป็นยังไงบ้างเนาะ
อื้อโอ้ยโอ้ยอื้อ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่โอ้โห
หนักมาก
โอ้โห ใหญ่มากทุกคน องุ่นใหญ่มาก
อืม เอามาอีกแล้วมุกนี้เหรอโห
<laughs> องุ่น
<laughs> มุกนี้อีกแล้วเหรอ
องุ่นใหญ่มาก
ใหญ่มาก ไหนลองเช็คราคาดู
เช็คราคา เช็คราคานะว่าราคาเท่าไหร่
กี่บาท
องุ่น อันนี้นะ
ว้าว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะทุกคน องุ่นลูกนี้เนาะ
ตอนแรกก็นึกว่าอะไรเห็นโอ้โหเสียดายมากน่าจะรอให้ติดช็อกมันจะเยอะกว่านี้นะ
อืม โดนอันนี้นะผมได้ทำการเก็บมาแล้วทุกคน เป็นโคโค่นัทเนาะ ติด ติดฟ้าผ่าเนาะ แล้วก็ติดโกลเด้น แล้วก็เปียกด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขายเลย ขายแค่นี้เดียวก่อนนะว่าจะราคาเท่าไหร่ ขายเลย
Oh my God!
สิบเอ็ดล้านทุกคน โอ้โห สิบเอ็ดล้าน อ่า นี่นะทุกคน แต่มันอันนี้มันติดแช่แข็งด้วยเนาะ มันเลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่มันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์สีม่วงๆเนาะ มูลิสก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเอาผลมูลิสทุกคนมาแลกกับ พญานกฮูก มาแลกเป็นเป็นลูน่าพอยต์นะ แล้วก็เอาให้เขาไปเลย ชุบ อ่า เราได้มาสาม สามลูสามเป็นแหละเป็นสามแต้มเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บอีกนะทุกคนว่าเราจะเก็บไปครบสิบแต้มเนาะ เราจะได้เป็นเม่นเนาะทุกคน อืม เอาไปเลยครับผม ชุบ หุย นี่ เราได้เม่นมาแล้วเนาะ โห นี่นี่นี่เม่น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  แต่เราเอาอะไรออกดี เอาเป็น วัวเนาะ เอาออก แล้วก็ ใส่เป็นเม่นแทน ชุบ นี่ น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราดูนะว่าแบบ ความสามารถมันคืออะไรเนาะ เอ่อ ผลไม้ที่มีหนามทุกคนมันจะเพิ่มขนาดเนาะ อืม หนึ่งจุดห้า เท่า คือผลไม้ที่มีหนามนี่น่าจะทุเรียนเป็นต้นไปเนาะ ขนาดจะใหญ่ขึ้นเนาะ อืม เอาว่าแล้วเดี๋ยวเราจะแบบเป็นคนดีดีกว่า เราจะเอาวัวเนี่ยไปให้แม็กโอเคนะ อืม แบบคนดีอะเราแบบคนดีนะ นี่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 
มามาเก็บไปก่อน
นี่นะ ตอนนั้นผมก็ได้ซื้อเนี่ยต้นเป็นต้น มะม่วงมาด้วยเนาะ แล้วก็มาปลูกเลยทุกคน ตอนนี้นี่ ที่ที่ปลูกนี่เริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะ ตอนนี้ อืม เริ่มแน่นละ ดูไม่รู้จะปลูกตรงไหนดีเนี่ยทุกคน เอาต้นแอปเปิลตรงนี้ออกนะ แล้วก็เอาเป็น ต้นมะม่วงมาใส่แทน ชุบ นี่แล้วก็รดน้ำเลยทุกคน จุ๊บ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 เรียบร้อย นี่ นี่จะเริ่มเริ่มมาแล้ว กิ่งก้าน นี่ หูย แอบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้โห นี่เดี๋ยวให้แม็กโอเคมาดูว่ามันใหญ่หรือเปล่า
ต้น mango ไม่ได้มาดูของผมไหม
คือคือต้องไปดูของแม็กโอเคใช่ไหม
นี่อย่างกับพุ่มไม้
นี่
mini size จิ๋วเก็บเก็บง่าย
โอ้โห <laughs> มินิเนาะเป็นขนาดมินิย่อม
เนี่ยเนี่ยคนคนอื่นคนอื่นเขาต้องแบบ obby ขึ้นไปอะไรเงี้ยผมเดินเก็บเนี่ยสบายสบาย
ๆเฮ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้จะมี
อ่า
สตรอเบอรี่ติด rainbow ด้วยเนาะ ของแม็กโอเค
โอ้โหย นี่มาดูมีของดี
แม็กเขาจะพาผมไปดูของดีอ่ะไปดีป่ะทุกคน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อุ้ยอุ้ยแม็กชวนผมไปแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะ
นี่ของรีเห็นไหมเรนโบว์เรนโบว์
ไหน ไหนครับ ไหนโอ
เรน้โบว์
rainbow
ของรีของรีนี่พี่บ่าว
อ๋อ โอ้ นึกว่าจะพาไปดูของดีอย่างอื่นเนาะนี่ทุกคนผลผลิตของโคโค่ก็จะเป็นประมาณนี้
นี่
เป็นสีน้ำตาลเนาะแต่เราลองไปดูราคาดีกว่าว่า มันราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามเนาะทุกคนก็ไม่ได้เยอะมากเนาะตอนนี้นะคนอีเวนต์จะเริ่มภายในอีกสิบเจ็ดนาทีเนาะ เดี๋ยวอะไรสิบเจ็ดนาทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า พระจันทร์แสงมันจะสวยสักแค่ไหน แต่ระหว่างรอนะทุกคนระหว่างรอเป็น อีเวนต์เนาะ ขอแวะก่อน นี่นะ เสื้อ NongNat Gaming นะทุกคน ไปซื้อกันได้ค่ะ
เอ้ยหลบไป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 แม็กโอเคแม็กโอเคอ่ะอ่ะ
โห NongNat Gaming มันดีกว่าอยู่แล้ว
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
น้องแนทเกมมิ่งดีกว่า
เฮ้ยแม็กโอเคดีกว่า
NongNat Gaming ดีกว่า
นี่ โอ้โอ้แนท NongNat Gaming มาหักหน้าเจ้าของช่องเลยเนี่ย
NongNat Gaming นี่ห้า Robux นะทุกคน ไปซื้อกันได้ แค่ห้า Robux เท่านั้น ไม่แพงไม่แพง เสื้อแม็กเสื้อแม็กโอเคนี่แพงเนาะ
โอ้ก็โกหกคนอื่นเขาไปเรื่อยอ่ะ
นี่ทุกคนดูว่าทางเกมเขาจะ update เป็นนี่มานะ เป็น คล้ายๆประแจเลยเนาะ ใช่ไหม
Favorite to
ผมเออ Favorite Two นี่มัน
ขายแพงเกินไปปะขายแพงเกินไป
มัน ขายไปยี่สิบล้านนะทุกคน โอ้โหยี่สิบล้านเนี่ยมัน
ความคุ้มอยู่ตรงไหน
มันไม่ค่อยมีความคุ้มเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวรอกลางคืนเนาะเผื่อแม็ก
เฮ้ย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 
เฮ้ย อะไรแล้ว โธ
เอ้าก็นี่ไงโอ้มีแสงอะไม่เห็นนะโอ้โห
่ ตกใจหมดเลย
โอ้โห
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอกลางคืนเนาะ เดี๋ยวดูว่าแม็กเขาจะโชคดีได้เป็นมูลิสบ้างหรือเปล่า
ไม่มีกับเขาบ้างเลยนะโห
<laughs>
โดนแอดมินกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อน update ทุกคน แอดมินนี่คือใจดีมาก โอ้โห เขาแบบเสกสายฟ้าลงมารัวๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณแอดมินด้วยเนาะ อืม ที่ทำให้ ผม รวยขนาดนี้ อืม
โอ้โห
เพราะแอดมินเลยอะต้องขอบคุณจริงๆ
มันผิดที่แอดมินล้วนๆนะทุกคน
แอดมินเขาคนดีอะ
ผมเข้าเข้าเข้ามาช้านิดเดียวอ่ะโอ้โหไม่ทันอ่ะคิดดู
แม็กนี่คือเข้ามาไม่ทันเนาะ ผมนี่
เออ
ผมนี่มีวิดีโอตอน update ด้วยเนาะ นี่เดี๋ยวทำเดี๋ยวโชว์ให้ดู ผมเนี่ยแบบเลยอยู่ตั้งแต่แบบเกม update อะ update ปุ๊บ ผมก็เข้ามาเลยอะ ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดนาทีเท่านั้นนะ เหลืออีกแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น เราก็จะได้ชมแสงจันทร์สุดสวยแล้ว เฮ้ยทุกคนตอนนี้เหลืออีกแค่ห้านาทีเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ยทุกคน แต่มี pepper ขาย มี pepper
ว้า
เฮ้ยเสียไม่ตัดเลยทุกคน ไม่โอเคไม่ตัด เดี๋ยวเรามาปลูกพริกเลยทุกคน มี pepper พอดี
นี่มันของฟรี
เฮ้ย
ว้าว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  ถือว่าไม่แย่ไม่แย่
ไม่เกลือมากเนาะ
ไม่เกลือ ใช้ได้ใช้ได้
อืม
ชอบเลยครับ
อีกแค่สามนาที สามนาทีเท่านั้น ทุกคนรอดูได้เลย สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นนะบัดนี้ เดี๋ยวจะมาเคาน์ดาวน์นะทุกคน ถ้าเกิดว่า ถึงสิบวิเมื่อไหร่นะ เราจะมาเคาน์ดาวน์นะ อืม โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกนะ ก็ใกล้จะ night event แล้วนะ เดี๋ยวให้แม็กมายืนเคาน์ดาวน์ด้วยกัน นี่นะ อีกแค่สี่สิบวิเท่านั้น สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม อ้าว เอาทำไมมันไปซ่อนไปสองเลย ปุ๊บ ยุบ โอ้โห
ได้เวลาแห่งอัศวินรัตติกาล
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ผม ใคร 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 ใคร
เฮ้ย เฮ้ย
ใคร
ผมไม่มีเงิน
ใคร แต่ผมมีเงิน ผมขออนุญาต
โอ้ ไม่นะ
ขออนุญาตนะทุกคน กด เรียบร้อยแอะตังหมด แต่นี่ทุกคน นี่ แสงจันทร์ ในค่ำคืนนี้ นี่เนาะ เราจะเอาไข่ที่เราได้มานะทุกคน มาวางไว้ตรงนี้
ต้นแอปเปิล
แต่เวลาฟักคือ โอ้ แปดชั่วโมง นานเหลือเกิน นี่เนาะ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าถ้าคืนนี้จบลง ผลผลิตของเราจะติด Moon Knight บ้างหรือเปล่า เอ้ย Moonlit สิ Moon Knight อะไรล่ะ
ใต้แผ่นสีเขียวจะมีต้นเห็ด ว้าวว้าวว้าว
จริงด้วย
ว้าว Easter egg ปะเนี่ย
เออเอ้ยเราเราลงไปเก็บไหมเออโอ้ย
เฮ้ย อุ้ย ของจริง ของจริง
ของจริงนะเนี่ย โอ้โห ทำไมโชคดีถึงขนาดนี้
กี่บาท กี่บาทครับเนี่ยกี่บาท
กี่บาทกี่บาท กี่บาทเอ่ย
โอ้หมื่นสอง มันคุ้มไหมเนี่ย
หมื่นสอง โคตรไม่คุ้ม
มันไม่โอ้โหไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เอางี้นะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ติด Moonlit สตรอเบอรี่ติด Moonlit
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอาเป็นว่านะทุกคน
ขโมย ขโมย ขโมยทุกคนขโมย
มันมันมันเสียเวลาน่ะ อันเนี้ย ไม่ค่อยได้ดั่งใจว่ะ
ขโมย
จัดเลยไหมทุกคน
ขโมย
จัดเลยไหมกดเลยไหมให้กดเลยไหม
ไปเดี๋ยว
อันว่านะทุกคน เดี๋ยวเรากดเก็บเลยดีกว่า จ่ายไป ชึบ โอเค นี่ มามามา มาลุ้นกันนะ แมลงป้อ แมงป้อ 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 ผมได้หอยทาก น้อง ไม่ ผมได้หอยทาก คลิปนี้ต้องคนดูเยอะๆนะทุกคน ถ้าคนดูน้อยนี่ โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง NongNat gaming กันด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคน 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 เดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ก่อนนะทุกคน เอาลิงถือมา แล้วก็เอาหอยทากปล่อย ปล่อยหอยทากไปแล้ว นี่นี่นี่ทุกคน เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรบ้าง ติด ติด frozen ติดช็อค ติด golden นะทุกคน อันนี้
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ของจริง ของจริง
ค้นลองไหมลองลองไปถามราคาก่อนไหม เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้แม็กไทยดีกว่า เดี๋ยวให้แม็กโอเคเขาทายเนาะว่าราคาเท่าไหร่
แล้วผมเนี่ยเป็นปรมาจารย์กัน เอ่อเขาเรียกว่าคาดคะเนว่าผลไม้จะกี่บาท
อืม อ่าฮะ
อันนี้ดูรวมๆแล้วขนาดได้แบบเอฟเฟกต์เยอะก็คงจะประมาณ เอ่อสี่ล้านไป
สี่ล้านใช่ไหมครับ
สี่ล้าน
สี่ล้านเนาะ
สี่ล้าน
สี่ล้านนี่ ถูกใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากบอกเลย
ไอ้เหี้ยเป็นไงไม่อยากจะโม้
อันนี้นะทุกคนราคาก็คือสิบสองล้านครับตอนนี้นะคนเดี๋ยวผมจะ เก็บทั้งสวนเลยนะว่าจะได้ราคาเท่าไหร่เนาะ ไออันที่เป็นมูลลินี่เราก็จะเอาไปให้นกฮูกเอ้ยดีดีดีเดี๋ยวเรา
เฮ้ย โอ้
นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มูลิส
เอ้ยเอ้ย
มูลิส
เอ้ยเฮ้ย
หุยหุยใหญ่ด้วยอันนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บเป็นองุ่นเนาะโอ้ยนี่บอกเลย รวยอะรวยช่ำรวยช่ำนี่ ช็อกก็มีอะ
มูล
มูลิสที่ผมเก็บมาเนี่ยทั้งเกือบทั้งสวนนะมีแค่สองอันทุกคนเป็นไง เอาไว้ว่านะแต่เดี๋ยวหาช็อกดีกว่าช็อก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 นี่ผมได้ช็อกมาเยอะมากทุกคนเดี๋ยวช็อกนี่ผมจะใจไว้ก่อนนะคิดว่าตอนนี้ช็อกผมได้ทำการกดใจไว้หมดแล้วนะ ก็อันไหนที่มันไม่ใช่ช็อกนะคนก็จะขายไปก่อนเลยเนาะ ผมขายหมดตัวครับ อันนี้คือไม่ใช่ช็อกนะทุกคน ไม่ใช่ช็อกสามสิบหกล้านทุกคน ไม่ใช่ช็อกอันนี้สามสิบหกล้านเดี๋ยวอันไหนที่มันเป็นช็อกนะผมก็จะเอาออกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เขาทายเหมือนเดิมว่าราคาเท่าไหร่มาโอเคทุกคนตอนนี้ผมพร้อมขายหมดตัวแล้ว ก็ เดี๋ยวให้แม็กทายนะว่า ช็อกในตัวผมเนี่ยจะขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวให้แม็กทายเลย
ช็อกทั้งหมดในตัวจากการคาดการณ์แล้ว ไม่หลุดห้าสิบล้านแน่นอน
ห้า อ่ะ กลมๆแม็กตอบว่าห้าสิบล้านใช่ไหมครับ
แน่นอน
เดี๋ยวจะมาขายทั้งหมดเลยนะทุกคน
และนี่คือคำตอบสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเป๊ะมากทุกคน
เป็นไง
อันนี้คือยังไม่หมดสวนนะทุกคน
เป็นไง อืม
ห้าสิบสี่ล้าน
อยู่แล้ว เป็นไง
โหใกล้เคียงมาก
อุ้ยมีแต่อันใหญ่
แม็กชอบใช่ไหมครับ
ๆก็ใหญ่กว่าละกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ชอบไม่ชอบก็คิดดูเอาเอง อืม
นี่นี่คือแบบ ปรมาจารย์ด้านความใหญ่ใช่ไหมครับหมายถึงผลไม้เนาะ
แน่นอนเนี่ยก็มาดูมาดูได้เนี่ยแมงโก้เนี่ยรับประกันเนี่ยใหญ่ไหมล่ะก็ใหญ่ใช่ไหม เออ
ไหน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 ใหญ่จริงหรือเปล่า อ่ะงั้นงั้นเทียบกับนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
อ่ะอ่ะ เอ้ยอุ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี่นะเราก็มีขนาดใหญ่กว่าแม็กนะนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม็ก
โอ้น่าอายมากเลย
แม็กเอาว่าทุกคนนะเดี๋ยวเก็บแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวอันที่เป็นมูลเดี๋ยวผมก็จะใจไว้ก่อนเนาะ นี่มูลก็หัวใจไว้ อันไหนที่เป็นมูลเนี่ยหัวใจไว้เลย ของดี เฮ้ยทุกคนเหมือนผมจะเห็นเป็น rainbow ไหม rainbow ปะ
เข้าใจอยู่ ก็ มองอยู่ตลอด
เหมือน rain นี่ไงทุกคน rainbow peach ทุกคนผมได้เป็น rainbow peach frozen ติด frozen เนาะเดี๋ยวให้แม็กนะแม็กเดามา อันเนี้ย เท่าไหร่
อืมอันเนี้ย พีทบวก frozen อืมอันนี้ สองแสน
สองแสนนะครับผม แต่อันเนี้ยราคา เฮ้ย เฮ้ย ใกล้เคียง
เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง
แสนหก เอาหมดตัว หมดตัว หมดตัวเท่าไหร่ หมดตัวเลย
หมดตัว หมดตัวเหรอ อืมหมดตัว ห้าแสน
หมดตัวคิดแม่คิดว่าห้าแสนเนาะ นี่นะ เดี๋ยวผมขายเลยนะ
แน่นอน
หมดตัวนะ อุ้ยใกล้เคียงมาก ที่ผมขายได้ก็คือเจ็ดล้าน นี่นะคนมูลิสทั้งหมดนะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะเอาให้แม่นกฮูกเลยเนาะ อ่ะ ได้กี่แต้มเอ่ย ถ้าให้หมดเลย ชุบ โอ้โหยโอ้โหยโอ้โห โอ้โหย หืม ได้เป็นอันนี้นะคน
อืม
Nice Staff แล้วก็แพ็คแพ็คแพ็คนี่ นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปโชว์แม็กดีกว่า ไปอวดแม็กดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยอวดอวดออกไปเลยออกไปเลยไปไปออกไปเลยไปไป
แม็กแม็ก แม็กแม็ก แม็กแม็กนี่นี่ดูนี่ดิ ดูนี่ดิ
ไปไปออกไปเลยออกไปเลยเออก็จะอวดกันไงเออไปออกไปเลย
ดูดูนี่ดูนี่แม็กแม็กนี่แม็กดูนี่ดิแม็กแม็กดูดิแม็กดูดิ
เอ้ยเอ้ยออกไปเอ้ย
แม็กดูดิแม็กแม็กดูดิ
เอ้ยเอ้ย
แม็กเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คของเราดีกว่านะ เป้าหมายของผมนะวันนี้นะ ดูซิ ว่าจะได้นี่หรือเปล่า Moon Blossom มา
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแนทจะสุ่มได้หรือเปล่า
เอานะสามสองหนึ่งกด
จิ้งเกลือ
ผมได้เป็น Nightshade Uncommon นะด้วย นี่นะคนเถอะเราปลูกตรงนี้เลยนะ ชุบ อ่ะปลูกแล้ว แล้วก็รดน้ำสิ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ฮะ เดี๋ยวให้แม็กมาดูดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง
ไหนไหนไหน ฮะ ในเฉด
<laughs>
<laughs> เอ้ย
เก็บแล้วไม่โตใหม่ด้วยนะทุกคน
เอ้ย
เก็บแล้วคือเก็บเลยเนาะ
อ่ะอ่ะลองทดสอบราคาดิอืมมันในเฉดเนี่ยกี่บาทอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะลองดูลองทดสอบดูนะ อันนี้นั่นก็คือ
อื้อหือ
เอาเป็นว่านะ ผมแบบไม่อยากรอแล้วอะจริง มันอีกอีกตั้งครึ่งชั่วโมงอะ ขอสักอันได้ไหมอะ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
อันได้ไหมอะ
อย่าบอกนะ
ทุกคน
อย่าบอกนะ
ทุกคน
อย่าบอกนะว่าพี่ชายจะเติมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ชาย
มัน หนึ่งเก้าเก้านะทุกคน เอาดีไหม
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายพี่ชายเติมเหรอเฮ้ยจริงวะเนี่ย
เอานะ จะกดแล้วนะสาม สอง หนึ่ง จุบ บุบ
เฮ้ยเติมแล้วเหรอ
เรียบร้อย นี
ไหน่ เฮ้ย
เอาอวดแม็กดีกว่า เป็นไงแม็ก เป็นไง เป็นไง สุ่มเลยไหมสุ่มเลยไหม
สุ่มเลยสุ่มเลย
เอานะสาม สอง หนึ่ง Moon Blossom เถอะ Moon Blossom เถอะ
โอ้บรรยากาศแบบนี้
ผมได้กากสุด
อุ้ย เฮ้ยทำไมต้นเป็นสีเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 แต่ต้นก็สวยนะทุกคนเฮ้ยมันเป็นต้นเรืองแสงงี้นะทุกคน
เอ้ย เฮ้ยนี่นะทุกคน
จัดว่าดีหรือเปล่า มันจัดว่าอยู่ในระดับที่ดีหรือเปล่าเอาเป็นว่าผมไม่รู้ปลูกไว้ก่อนนะ เพื่อสีสันเนาะของฟาร์มเราทุกคนแต่ผมอยากแอบอยากแอบซื้ออีกอันหนึ่งอะทุกคนลุ้นดวงหน่อยปะอยากลุ้นดวงกับผมปะอยากลุ้นไหมอีกสักอันได้ไหม
มีจริงหรือเปล่าดวงอ่ะไม่มีหรอกไม่มีหรอก
เอาเป็นว่านะผมไม่รู้ว่าผมซื้อแล้ว
มีหรือเปล่า อ้าวโอ้โห
อันนั้นเอาเป็นว่านะเดี๋ยวให้แม็กเดี๋ยวให้แม็กเป็นคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม็กไล่เวทก่อนเดี๋ยวให้แม็กโอเคไล่มนต์คาถาก่อน
โอ้โห จง
แม็กได้ไล่คาถาให้แล้วเดี๋ยวดูว่าจะเปิดได้อะไรกดแล้วไม่รีรอ
เฮ้ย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 
ที่ผมเศร้าอ่ะ
เฮ้ย วันนี้เท่ากับเกลือ
โอเคก็ วันนี้เราเฟลจัดๆเลยทุกคนแต่เรายัง ได้ผลผลิตที่ยังไม่แย่เท่าไหร่ก็โอเคอยู่ ก็เดี๋ยวเราลองขายดีกว่าไหมลองขายไหมเผื่อแบบจะมีกำลังใจ กำลังใจหมดแล้วทุกคนมันขายได้อันละสามร้อยโอเคทุกคนตอนนี้ก็ เหมือนจะมี update เหมือนกันนะตรงนี้เป็นที่ใส่สัตว์เพิ่มเนาะ ใช่ไหมแบบทำให้เราฟาร์มเรามีสัตว์เพิ่มต้องอายุยี่สิบนะผมลิงผมก็อายุยี่สิบแล้ว ลองดูสิ ว่าจริงหรือเปล่าไหน trade confirm นี่ ตอนนี้สัตว์ผมใส่ได้กี่ตัวละสี่ใช่ไหมสี่ตัวแล้วเนาะ จริงหรือเปล่าเอ่ย แม็กโอเคยืมสัตว์หน่อย
เอาวัวกลับขึ้นไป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 เอาไปเอาไป
ไหนไหนไหนมาเราจะมาทดสอบกันนะทุกคนว่า
นี่นะ
มันได้แบบใส่ได้ แบบสี่ตัวจริงหรือเปล่าเนาะไหนไหนลองดิลองดิ
ไม่จริง
เฮ้ย จริงด้วยทุกคนใส่ได้สี่ตัว โอเคสี่ตัวจริงนะเพราะฉะนั้นเรา รับประกันได้แล้วว่ามันใส่ได้สี่ตัวจริงเพราะฉะนั้น เราเอากลับคืนแม็กไปเอาเป็นว่านะเดี๋ยวผมน่ะไปปิดคลิปดีกว่าไปเดี๋ยวไปปิดคลิปละโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะก็วันนี้ก็ เราก็ได้ทำ หลายอย่างเลยเนาะใช่ไหม อืม
แน่นอนทุกคน
ก็ นั่นแหละก็มีเกลือบ้างนะมีเกลือบ้าง ก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปสั่งซื้อเสื้อ
แน่นอน
NongNat gaming ด้วยนะแค่ห้า Robux เท่านั้นอย่าลืมไปซื้อด้วย
ถ้าเกิดใครดูคลิป NongNat gaming คนดูถึงร้อยคน จะ NongNat จะกลับมาทำอีกแน่นอนนะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย